Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ Rock Never Die กับผม Mr.morgan มาแล้วครับวันนี้มาสอนกีตาร์กันอีกแล้วสำหรับน้องๆหนูๆที่อยากจะเล่นกีตาร์เบื้องต้นกันเลยสำหรับคนที่สนใจ คอร์ดที่ต้องรู้จักก่อนคือ C A minor F G หรือ C A minor D minor G7 G เนี่ยแค่นี้นะครับคอร์ดเบื้องต้นที่เราต้องเรียนกันแล้วครับเพราะเป็นสเกล C ที่ใครๆก็เริ่มต้นจากคอร์ดพวกนี้นะครับเริ่มต้นคอร์ด C ก่อนคอร์ด C จับอย่างไร เริ่มต้นนะฮะ นี่ครับสายที่2ช่องที่1นี่ อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็นี่ครับนี่ สายที่4ช่องที่2นะฮะก็ได้แค่นี้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ สายที่5ช่องที่3นี่เลย เห็นไหมครับนี่ คอร์ด C จับคอร์ด C ให้ได้หัวแม่มืออยู่ยังไงกดไว้ด้านบนครับ บางคน จับอย่างนี้นะฮะอยู่ด้านหลังแบบนี้แรงเราจะไม่มีครับ กดไว้ข้างบนอย่างนี้ นะครับ นี่แล้วก็เวลาออกแรงนะครับให้ออกแรงจากการกดของหัวแม่มือนะกดไป นะพอเรากดหัวแม่มือกดลงไปไอ้นิ้วเนี้ย มันจะแรงขึ้นนะฮะ แล้วมันจะไม่บอดเสียงจะชัด แต่ที่บอดเป็นยังไงบอดเสียงก็ ดีแล้วไม่ดังอ่ะอย่างเงี้ย วิธีง่ายๆกดลงไปนะฮะกดแรงๆตัดเล็บไปสั้นนะ แล้วลองดูเห็นไหมนี่คือคอร์ด C สาย2ช่องที่1สายอื่นข้ามไปนี่ไปสาย 4 เลยช่องที่2สาย5ช่องที่3แล้วสายอื่นที่เราไม่จับนะต้องเปิดไว้ และต้องดังด้วยนะ ทุกเส้นน่ะต้องดังหมด ไม่ใช่ว่าสายที่นิ้วจะไปโดน เวลาฝึกทำยังไงก็ได้อะ หาวิธีเอาใช้เนี่ยปลายนิ้วนะฮะกดลงไป บางท่านอาจจะจิกด้วยเล็บอย่างเงี้ยไม่ใช่นะใช้ปุ่มเนื้อที่นิ้วเนี่ยปุ่มตรงเนี้ยนะครับกดลงไป3ช่อง3นิ้วรับไปเป็นไงโอเค ตอนแรกมันอาจจะไม่สวยและก็เจ็บมือมากอดทนนิดนึงอยากเป็นนักดนตรีนี่ใช่ไหม <laughs> ใครต้องผ่านจุดนี้ทั้งนั้น เอากดไว้นะ ดังไหมล่ะกรีดพลิกลงไปดู ถ้าไม่ดังกดลงไปอีก โอ้ยเจ็บมาก โอ้ย <laughs> กดไป กีตาร์โปร่งมันจะเล่นยากกว่าเพราะว่าสายมันแข็งไม่เหมือนกีตาร์ไฟฟ้านี่มันเล่นง่ายสายมันนิ่ม แต่เล่นกีตาร์โปร่งได้กีตาร์ไฟฟ้าจิ๊บจิ๊บนะ โอเคคอร์ด C จับอย่างนี้ต่อไป A minor ทำไงครับ จับเหมือนคอร์ด C อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรแค่ยกนิ้วนี้นิ้วนางออกครับ ไปจับที่สายที่3ช่องที่2เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมฮะ แล้วก็ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ยกมานิ้วอื่นอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร หัวแม่มือก็อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเหมือนกันนะครับ ขยับนิดหน่อยเพื่อ ให้คล่องมือขึ้น นิ้วอื่นอยู่นิ่งๆแค่ขยับนิ้วเดียวครับ C A minor C คือตัว C A minor คือตัว A แล้วก็ตัว M A M นะฮะ C A minor ยกแค่นิ้วเดียวเอาเล่น2คอร์ดนี้ โน้ตเปลี่ยนแล้วเสียงเปลี่ยนนะครับ เวลาดีดก็ดีดตั้งแต่สาย5ลงมาครับ เนี่ยสาย5ลงมา นี่2คอร์ดละคอร์ดที่3คอร์ด D minor D แล้วก็ M นะ วิธีการจับยกออกมาเลยไม่เกี่ยวละ สายที่1ช่องที่1สายที่3ช่องที่2สายที่2ช่อง3เป็นอย่างนี้ครับนี่คือ D minor ดูนะครับ นี่3 2นะครับนี่ D minor ดีดจากสายที่4ลงมา นี่นะครับ สรุปตอนนี้เราได้3คอร์ด C A minor แล้วก็ D minor ต่อไป คอร์ด G ครับ คอร์ด G ทำยังไงนี่ครับ จับตรงนี้สาย3สาย1ช่องที่3จับด้วยนิ้วนี้นะ แล้วนิ้วชี้ไปจับสายที่5ช่องที่2แล้วนี่ไปสายที่6ช่องที่3ก็จะได้โครงสร้างอย่างนี้ดีดมา6สายเลย หัวแม่มือกดไว้ข้างบนเหมือนกันนะครับนิ้วก้อยปล่อยสบายๆนะครับ บางท่านบอกว่าขอกดนิ้วเดียวได้ไหมที่ตรงนี้ ได้นะแต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ <laughs> โน้ตมันไม่ครบใบนี้ นะครับอ้าว C A minor D minor G C คอร์ดครองโลกครับฝึกไว้ดีด เอาละครับเวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย